สวัสดีครับพี่น้องครับ ที่ติดตามช่อง YouTube ปอยฝ้ายมาลัยพรและก็ทางเพจ เพจผัวเมียพอๆกันนะครับ ทุกช่องทางนะครับ พี่น้องที่ติดตามนะครับมื้อนี้ เป็นวันพักผ่อนมันฮ้อนครับ พี่น้องครับฮ้อนๆก็เลย อ่าคุยกันกับทีมงานว่า เออมื้อนี้เฮาไปหา หาอยู่หากินเบิ่งบ่ นะครับ หากินแทนน้ำมื้อนี้บ่ได้เอา
นะ
เสบียงครับแผนกเสบียง
หาอยู่หากิน
อ่าก็ต้องฟัง มื้อนี้คันบ่ได้ปลาบ่ต้องกินข้าวกันกับยายสอน ลองเบิ่งครับ ปกติแถวนี้เนี่ยเขาเจ้าสิมาตกปลาแต่ว่ามื้อนี้เฮาอาจจะมาถึงมื้อก็ได้ยาย
สองลงเซ็งเลง มันเป็นสองลงเซ็งเลง
เออบ่มีคน
ธรรมดาเฮาบ่ได้ว่านนี่นี่
สองลงเซ็งเลง
ธรรมดาเขาเจ้าก็นี่นี่มีแต่คันเบ็ดอยู่นี่
มันเป็นสองลงเซ็งเลง มันเป็นบอลงบอเลง
อันนี้คลองสิบสามเนาะยายเนาะ
มันเป็นคือโซ่บ่เข่ง
แม่นของสิบสามล่ะ
คลองสิบสามลำลูกกา
มันเป็นวินวินเซ็งเซ็ง
นะครับอยู่ฝั่งทางพี่ละ
มันเป็นองลงเองเลง
ฝั่ง ฝั่งทางลำลูกกา บ่แม่นฝั่งทางธัญญะ นะครับแม่นบ่
ลำลูกกา
เราเราถือบ่
จังสีมันต้องถอน
ทางพุ่นทางหนองเสือเนาะข้ามถนนใหญ่พุ่นเนาะ
จังสีมันต้องถอน
อันนั้นท่านยาอันนี้ลำลูกกา
จังสีมันต้องถอ
เออทางทางพี่นะครับ
น
พี่น้องครับเอาละครับเบิ่งทำเลแล้วก็
ถอนอย่างเดียว
จากน้ำเลิกน้ำตื้นสันได้เฮาบ่ฮู้ดอกครับ มีแต่ขี่รถไกลมื้อนี้ก็เลยมาลองเบิ่งนะครับว่าสิได้บ่มาลองกันนะครับพี่น้องครับ
มีแหบ่ล่ะ
กินเหล้ามาขึ้นมาบ่ซึนมาแกมมันก็อ่อมกะแอมมันงึกงึกงะงะขันได้มาถอนเราส่วงวะส่วงวะจังสีมันต้องถอนจังสีมันต้องถอนจังสีมันต้องถอน ถอนแล้วจังสีสวง มันเป็นสะเมมันเป็นอุอุอะอะ มันเป็นสะเมมันเป็นอุอุอะอะขั้นถอนคือสีสวงวะมันเป็นวือวือวะวะจังสันเอาจังสีซะตึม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 น้อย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 จังสีมันต้องถอนจังสีมันต้องถอนจังสีมันต้องถอน สองลงเซ็งเลงมันเป็นสองลงเซ็งเลง สองลงเซ็งเลงมันเป็นสองลงเซ็งเลงมันเป็นบอลงบอเลงมันเป็นคือโซ่บ่เข่งมันเป็นวินวินเซ็งเซ็งมันเป็นองลงเองเลงตึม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 ตึ ตึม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 จังสีมันต้องถอน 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 ถอนอย่างเดียว
อะไรคอนเทนต์นี่ล่ะ
ครับ
บ่ได้ก็ไปตลาดตัวเนาะพี่น้อง
ตอนนี้เขาสิไปใส่ต่อครับไอ้ตอนนี้เขาสิไปใส่ต่อ
นะ อ่าบางนี้ก็จะปล่อยน้ำ วันนี้เขาก็จะไปเซ็นอ่า อ่ารังสิตนครนายกเบิง อยู่ข้างทางเซ็นไปอำเภอบ้านนา ปกติเสียนเขาจะวานแหวานหยังนะแต่ว่าคันเขาจะปล่อยน้ำมื้อนี้เขาก็เบิดอนาคตคันเขาจะปล่อยน้ำมื้อนี้เขาก็เบิดอนาคต แต่สิไปแวะตลาดแลกเอา หาหยังกินข้าวแลง เบิ่งก่อนครับบ่แน่อาจจะสวนแตนหรือเปล่าเบิ่งเบิ่งเบิ่งพิกัดอยู่ ลองเบิ่ง
ดึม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 น้อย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 จังสีมันต้องถอน จังสีมันต้องถอน จังสีมันต้องถอน ถอนได้นี่มันเป็นฝังได้
A few moments later.
งึกงึกงักงักมันเป็นงึกงึกงักงัก งึกงึกงักงักมันเป็นงึกงึกงักงักมันเป็นกระอึกกระอักมันเป็นจึกจึกจักจักมันเป็นอยากเดจักกักมันเป็นบ่คึกบ่คัก
ของหน้ามาแล้ว
อี ปักกี้เดิดปักกี้เดิด เอาหลายๆได้อยากได้ปักกี้เดิด <laughs> โทษเนี่ยนะมาเก็บปักกี้เดิดกันนะ สวัสดีค่ะ
เย็นเย็นเ
มีม
อันนี้พี่แตนครับผมเจ้าของสวน
ย็นจับจับ
โดดยงๆเลย
นะครับ
เอา
ประมาณนี้เอาน้ำมาส่ง
โอ้
บอกไม่ไพ่มากั้นแหนไว้ทุกคน ไหลไปใส่กันใช่ไหม
ไฟไฟไรเนาะ
ไม่ไพ่กั้นไว้ลูก
กันเนาะเงียนอยู่
ว่าให้มันไหลมาดิมันปิวมันมันล้มไปฮัด
มันคือจังอันแค่ไว้ถึง
จังว่าข้าวเดียว
เอามาเที่ยวนั้นไม่มีของวานอยู่
เออ เกิดลูกเลยนะเจ้าไหนเอาสิหาเอาวิธีเอาแหนไปขายบ่
ครับเขาปล่อยน้ำพอดีไหม
โอ้ย
น้ำ มันยอดบาน
เออ
ไปไป
ไปซักไปซักไปบ้านไหน
ไปสองเที่ยนี่แหละ
สองสามสองสิบสาม
เลย
เนี่ย
เลยปั๊มที่ที่เลี้ยวซ้าย
เลยปั๊มพี่ที่ไปนะ
โอ้
ตั้งอยู่
แต่เก่าเห็นเขาเจ้าตกตกปลาเขาเจ้าว่านแหอยู่นะ
ไปหนองแค่
ก็ไปว่านท้ายสวนว่าเป็นคลองน้ำเนี่ย
ขาวดีเนาะ
เอ๊ะ
คลองน้ำ
มองไหน
ท้ายสวนเขาเนี่ย
บ่
เออเป็นคลองน้ำเนี่ยล่ะ
ธรรมชาติเลยบ่
ก็ธรรมชาติแล้วน้ำคลองเนี่ย
เออเขาก็บอกไปแล้วมึง
ขับรถไปที่ล่ะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยว
เออมันเฮ้ยโทษ
อีกจักดอกกัน
ไปบ่
ก็ขับรถเส้นนี้เด้เส้นเส้นนั่นแล้วก็เลี้ยวเลี้ยวเออมันลงได้บ่ว่าหมอง
ว่าหาได้ปลาธรรมชาติเนาะ
น่ะ
เขาก็
ว่าโอ้มองนี่ไปได้บ่นี่ช่องนี่
ก็ไปได้หมดเลยแล้วก็เออไปเออคือโทษโทษโทษครับ
กระลงซะมันล่ะ มันมองได้หรอ
ต้องถอนจังสีมันต้องถอนจังสีมันต้องถอน สองลงเสียงเลงมันเป็นสองลงเสียงเลง สองลงเสียงเลงมันเป็นสองลงเสียงเลงมันเป็นบอลลงบอลเลงมันเป็นคือโซบะเข่งมันเป็นวินวินเซ็งเซ็งมันเป็นองลงเองเลง จังสีมันต้องถอนจังสีมันต้องถอนจังสีมันต้องถอน ถอนอย่างเดียว
อ่าพี่น้องครับ ฮะนี่มันหลุดโอ้ยไปเดือดตัวเดียว ปล่อยไปครับ โอ้ยสุดยอด บอกแล้วบอกแล้วบอกแล้วพี่น้อง
กินเราบ่ซึนมาบ่ซึนบ่แจมมันก็ออมกะแอมมันงึกงึกงะงะขันได้มาขอเราส่งวะส่งวะ
เดียวเดียว ต้มเลยเนี่ยปลาคอแล้วครับเห็นปะ
จังสีมันต้องถอนจังสีมันต้องถอีน
อ รุ่นโลเล
จังสีมันต้องถอ
ย
ว่าเดี๋ยวเดี๋ยว
น ถอนแล้ว
เป็นไดก็
นะเถอะ
จังสิ
ฮะ
คอครับ
จะพาออกนะไปออกอยู่เทิง
มันเป็นเสม
เออไปไปเอาไปเส้นไป
มันเป็น
เดี๋ยวสิรถหลุด
เดี๋ยวมันสิรุด
มันเป็นเสม
ได้ปลาคอครับพี่น้อง
มันเป็น
เบิ่งเลี้ยวกูเด้อ
อะอะ
เออ
เหมือนปลาลูก
ขันถอน
อืมบ่แม่นหรอก
แม่ม
โมแมนโมแมนเฮ้ย
จังสี
บ่แม่นหรอก
จะไปวางไงมัน
คิดน้ำมันไหล
จังสี
อ้าสู
แม่ปลาดุกทอด
เฮ้ย เดี๋ยวเบิ่งออก
ช่อนนะครับ
บ่แม่นฝั่งใด
นี่ตัวเดียวในโลก
ผู้ดำกลือ มันปลา
ได้ได้อีดีพี่น้อง
อืม
อุ้ยเนี่ย
ในที่สุดเราก็ได้ครับสำเร็จครับ
เนี่ย ครับ นี่
มันบ่อนพัวอยู่หม้องนี่ล่ะหลังอันหลังอันอันนี้อีกอะน่ะตัวหนึงน่ะ
ถ้าแม่นช้ากว่านี้บ่ทันอีก มันกำลังเบิ่ง อืม
ลองบอกว่าครับ
หนักกว่าหนอเอ้ยกว่าแหนอีกพี่น้อง
ปลาปลาเค็งน่ะ
ว่าเราไป
มันนั่นบ่หันบ่อนมันน้ำก้นเจ้าของร้านแหมันบ่อนอยู่หม้องนั่นแหละนั่น
บ่แม่น
ว่า
ไป ไปมัน
ยับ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 
ลูกมันบ่เป็นตาอยู่ได้แม่บ่อยู่
เอาวิ่งนะมาสอนลูกคนไปมกอีก
อุ้ยใจคอโหดร้ายโต
นี่ปลาเค็งปลาเค็งน้องปน
เออ
เออ
เออปลาเค็งเออปลาเค็งเออ
อันบ่อนี่ปลาเค็งเด้อบ่อนี่ปล่อยปลาเค็งปลาเค็งหลาย
ได้ไหม
เออมามามาเพื่อนมา
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ยปลาหมอปลาหมอนี
เอาอันนั้นไป่ อุ้ย
ปลาล็อบสเตอร์ปลานางบัวบาน
เอาเอาฝากับโฟมที่ไปจับเนี่ยไม่ลงน้ำก่อนเอาฝาโฟม
มันอยู่น้ำข้นจับอยู่
คนเดียว
เห็นบ่เนี่ย เออนั่นแหละ เปิดมาเนี่ยอยู่น้ำกัน เออ ไปไปไป
ดำคือหลืออยู่
พ่อพ่อ
เอาไว้เนาะ
ปลานี่ไอ้บ่อนี่มันมีคนวานเนี่ย
นี่แหละครั้งแรกเลย
น่าน่าภูมิใจ
ได้เทีเดียว
พูดน่ะพูดน่ะอุ้ยนั่นน่ะมันยังแม่นลูกมันบอก
หลายพวก
โอ้ยผมอยู่ผม บอลอยู่
ว่าหลายพวก
เพราะว่า
อ๋อ อ๋อ อุ้ยนี่ ยังดีเลยเนี่ยอุ้ยเออ หยุดแล้วไม่มูไป
วานล่าง
อีกตัวหนึ่งสั้นหน่อยมั้ง
แม่มันว่า
อีนี้
เฮ้ยมันบังหันคือจังว่า
เสียง มันก็เบิ่งเผามันแน่สกปรกอยู่หน่อยมันต้องอีกจักเทื่อนึง
ว่าล่างเตะ
เออ
พูดเด้พูดอ่ะ
อัน
ละ
อุ้ย
พูด
ไอ้จรวด
ไป
บ่บ่ต้องความคือฝ่ายเด้อเอาเอาเอาทางเงาขึ้นตัวถนัดน่ะ
บ่พากัน มันต้องมา ล้มต้นนั่น
สอนซอยน้องแล้วขันว่านน่ะ
อุ้ยฝ่ายคือ หูกูได้ยินเพลงนี่ล่ะแม่ แม่จ๋าแม่แม่
เออกูอยู่ใส่สู
อยู่พุ่นอยู่พุ่น
เห็นแหนงเราไหมของคน
เออเดี๋ยวอยู่พุ่นจำได้อยู่
A few moments later.
ครับวันนี้ภารกิจเราก็ถือว่ามา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ
ครับเหลือยังครับ
เดี๋ยวเรียกกินครับกำลังขั้นตอนครับ
เหลือกินโ
ผลงาน
ขั้นตอน
อ
ครับผลงานผลงาน
ลงผลงาน
อ่านี่
อ่า ผลงานนะครับปลาปลา
อืม
โอ
คอตั้วหนึ่ง
ยเออ
แล้วก็ปลานิ่มสองตัว
ครับ
ปลาอีเดือดปลาเกียวอ่
ครับผม
ก็จะได้ได้มื้อนี้ประมาณได้โลอยู่มั้ง
า
แมนครับผม
เป็นโลเป็นโลครับ
ถึงบ่
ถึงครับถึง
ถึงถึงถึง
ได้ว่าถึงอยู่เลยเนาะ
ถึงถึงถึงครับ
บ่นี้ยังได้ปลากระเดือดห้อง
เออ
ปลากระเดือดตอนนี้
ตากแห้งบ่
ตอนนี้อ่ายังยังไม่ได้เฮ็ดครับผมครับผม
ปะเอียบเกียเหรอ หรือยังไม่เลือกออก
ยังยังยังไม่ได้เฮ็ดอย่างเลย
เออเอาตรงนี้ก่อนเนาะอันนี้จะทำอีหยัง
อืม
สำหรับ
เชฟบันจะทำอะไรครับ
อ่าเมื่อนี้เอาสิต้มยำนะครับ
โอ
ต้ม้ยำแบบบ้านๆ
ครับ
เครื่องสมุนไพรที่อยู่สวนของพี่แตนเลยนะครับนี่
โอ้ยบ้านบ้าน เออ
ครับ
ทั้งหมดอยู่ที่สวนนะครับนี่
นี่นี่นี่
อ๋อเหรอ
ไม่ต้องซื้อเลยเออ
ส่วนผสมของเขาก็สิมี
เออ
หอมแดง
ครับ
อืม
นะครับ ใบมะกรูด
หอมแดงใบมะกรูด
พริกขี้หนู
ใช่
ครับ
มะเขือเทศนะครับแล้วก็มะขามเปียก
อืม ครับ
ข่าตะไคร้นะครับ
โอ้
แล้วติดตามครับ
ครับ
หน้าตาของต้มยำแบบบ้านๆของเฮาสิออกมาแบบใด
เริ่ม เริ่มต้นว่าจะไปหาป่าธรรมศาสตร์คลองสิบสาม
ครับ
ยัง
แล้วเขาก็ปล่อยน้ำ
เออ
ปล่อยฝ่ายเลยว่าบ่วิดบ้านสวนแตนดอก
จะได้โทรมาคือจังเห็นหรอเอา ที่แล้วแล้วย้อนสวนแตน
ครับพี่น้องครับโอ้ย เอาคอยติดตามเลยพี่น้องเด้อ
เดี๋ยวจะต้มเอา
มา
มันต้องถอน ถอนแล้วจังสิสวง มันเป็นสะเมมันเป็นอุอุอะอะ มันเป็นสะเมมันเป็นอุอุอะอะขั้นถอนคือสีสวงวะมันเป็นวือวือวะวะจังสันเอาจังเซซะตึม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 น้อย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 จังสีมันต้องถอนจังสีมันต้องถอนจังสีมันต้องถอน ถอนได้เนี่ยมันเป็นฝั่งได้
ครับกับเราเรียบร้อยแล้วครับผมต้มปลาคอปลานิ่นนะครับ สาเจ้าของสากนั่งนี่แหละครับ พี่ยุทธนะครับเป็นประธานเปิดชิมให้น้องหน่อยครับแซ่บ
เอออ่าพี่ยุทธพี่ยุทธเชิญเชิญ
เอ อเอาเอาเอา ชิมมึงดูเสียบ่บ่ปลาเจ้าของนั่น
นี อ่าอ่า
มันเป็น
นี่ครับ
นี่
เอ
คิดน้ำก่อน
อ
มันเป็นงึกงึกงักงักมันเป็นกระอุกกระอักมันเป็น
เหมือนปลาบอดตัวเองเลย
นั่น ไฟแสงสีเสียงแล้วผมนึกว่าร้านอาหารเลยเนี่ย
เออ
อ่าอ่าผ่านมาผ่านไปปล่อยฝ่ายครับ
ครับผมเอาขอบคุณพี่น้องครับผม หาเที่ยวนานะครับที่ไปหาอยู่หากินแบบธรรมชาติ
ถ้าบ่ได้ก็มาหาอยู่นี่แหละ
ว่าเที่ยวเที่ยวนี้เว้ยเที่ยวนี้มันมันบ่คือที่เขาคิด
เออไม่ไม่เหมือนที่เราคิด
ว่าเขาจะปล่อยน้ำเนาะ
ครับ
นะครับเอาขอบคุณพี่น้องที่ติดตามครับผม
ครับอย่าลืม
ลงเซ็งเลง
กด subscribe กดติดตามช่องปอยฝ้ายมาลัยพรด้วยนะครั
เป็นทรงเซ็งเลง ลงเซ็งเลง
บ
มันเป็นทรงลงเซ็งเลง
อ้าวบ๊ายบายลาไปก่อนทุกคนคร
มันเป็นบลงบัเลง
บ กินข้าวแล้วเด้อค่ะ
มันเป็นคือโซบเข่ง มันเป็นวินวินเซ็งเซ็งมันเป็นองลงเองเลง
ห่วย
ร้อน
ปวดมือเจ้าของ
ห้าห้ามา เตรียมผ้ามาเปลี่ยนเก่าเตรียม